สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ มาดูเขากระตุ้นกระตุ้นยาง ทุกอย่างต้องมีการกระตุ้น น่าจะใกล้จะเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวตามไปดู นี่ตรงนี้มันจะเป็นถนนทางเข้าบ้าน ทางเข้าสวนยางเขาไอ้ทางเข้าเถียงนา โอ้ นี่ก็คือเขากระตุ้นแล้วนะคะนี่ เออน้ำยาง ถือว่าออกดีอยู่ด้วยนี่ นี่ค่ะก็จะมีการกระตุ้น ผุน โอ้มีการพกลิ้นมาเป็นถุง <laughs>
เปลี่ยนใหม่หมด
นี่มีการพกลิ้นมาเป็นถุง เอาตัวนี้ยังมีกระตุ้นอีก <laughs>
ฮะ ยัง
กระตุ้นใหม่ นึกว่ากระตุ้นมีที่สองแล้ว ตัวนี้ยังเนาะ
ยัง
นี่
มันไม่ทั่วไงวันนั้นก็ยังไม่ได้
โอ้ มันก็มีแต่ไวกระดอให้เนาะ
โอ้ยทำเอเทละเอเทละ ทำวันละเล็กละน้อยทำอย่างอื่นด้วย
เวเฮาก็ เวเฮาก็หลายพร้อมเนาะ
โอ้แมน
นี่ก็แถวนี้ก็เริ่ม ทั่วไปเรื่อยๆ ดีมากลุ้นอยู่ทุกวันอยากให้มีเพื่อนแล่นฝน <laughs>
จนเป็ดมีดแรกก็โอ้จวดเลย
เออ เดี๋ยววันนี้ดูดูแล้วถ้า ถ้ากรีดเอาน้ำยางในวันสองวันนี้ อาจจะเต็มกระปุกเพราะว่าดูฟ้าฟ้าฝนมันจะมืดมาแล้ว
มา
<laughs>
<laughs> มันเริ่มมา
เอาอีหลีผู้เบิ่งแน่เบิ่งฟ้ามืดแท้
เออ
หาขึ้นว่ามีตกดอก
ตกอยู่บ่
มันทาเฮอซุ่มเจ้ากระตุ้นโถ
ย่านอยู่
<laughs> โหถึงขั้นต้องนั่งคุกเข่าเลยทุกคนดู ของค่อยมีดน่ะหนักกว่านี้เพราะว่าต่อดำ
อืม
ต่อดำมันสูง
เออตัวดาบเขาที่เลยนักเนี่ย
เออหนัก
อันนี้มีดอยากเบา
มีดเบาแล้วเฮาอันเฮาเย็นมีดน่ะนะ
เย็นมีดใจแห้งนะ
เออ
อืม
ถ้าเฮาอัน ต่อดำผัด เฮาไม่ต้องใส่แห้งหลาย
เออ
ป่งลง นี่ ทุกคนต้องทุกอย่างมีการกระตุ้นหมดค่ะทุกคน โอ้ นี่ กระตุ้น วันนั้นยังไม่เสร็จ เพราะว่า เขาก็ค่อยๆเปิดหน้าไปเรื่อยๆรอฝน <laughs> เปิดหน้ารอน้ำฝน
มันกำลังจะมา
เมื่อคืนนี้ ผัวก็ผัวค่อยนะมานอนเฝ้ากรีดแล้วก็
อืมกินมาขึ้นนี่บ่
อืม
ของข่อยไป ช่วงซับแจ้งไปที่สองเมื่อคืนกัน้
โอ
เดี๋ยวนี้ก็พ่อได้หยอดเด้
ยอดแล้วเดี๋ยวเด้
บ่อันนี้ว่า
เมื่อกี้ สามคนเด้กับกูเจ๋งพร้อมมันละไว
อืม ไว้แล้วเนาะสามคน
เออ
อันนี้ว่าเปิดดีแล้วก็จะไปหยอดนะ
อ๋อสมพอเพิ่นจังฟ้าวฟ้ามืด
เออ
<laughs>
เดี๋ยวจังว่า แต่ว่ากระล่มอยู่กับนี่ดอก
ฮะมันมีตกเดี๋ยวมันล่มอยู่
ยันตก เมื่อวานพัดต้นน้อยหนึงไปใส่ปุ๋ยเขาก่อมันเมื่อแต่เว้น้แน่นะ
โอ เขาเขาพันยังไม่ได้เสิร์ฟปุ๋ยเลย
ปลาซ้ำในน้ำเลยใส่ปุ๋ยยังน้อยก่อนเลย
นี่ โอ้ก็ น่าจะเหลืออีก แถวหนึ่งบ่
อืม
โอ้นี่
บ่สุดดอกระวังหอด
เออแม้นเพราะว่ามันอันนั้น
ม้วนม้วน ม้วนม้วนนั่นสิเลาะปะค่ายรวดมาเบิด
อืมนี่ก็เหลืออีกหนึ่งหนึ่งแถว หนึ่งแถวอ่า ก็ถือว่าน้ำยางอ่อน อืม เพราะว่ามันไหลมาเต็มมีดอยู่เนาะ
อืมหลายคน
เฮาเฮากระตุนขนาดเฮากระตุนใหม่
ส่วนใดมันบนอันนี้เขาก็ต้องคอยทิ้งไว้
อืม
เออแต่เริ่มมันมีอาหารก็ปิดไว้
บำรุงต่อ
เออปิดไว้ก่อน ของข้อยก็ปิดหลายต้นเลย ปิดเพื่อรักษา หน้ายางมันก็จะแข็งหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเปิดหน้าใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าเราปิดไว้ไม่รู้กี่เดือนแล้ว ปิด
ของได้อยู่บ่
น่าจะประมาณนี้ละ
อืมเขาว่าประมาณ
ประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือน
สอง
ขนาด ไม่ได้กรีดทุกวันมันยัง มันยังแข็งนะทุกคน นับภาษาอะไรกับสองเดือนแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้กรีดสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะเหมือนกระตุ้นใหม่เปลือกยางก็จะแข็ง
ใช่เลย
นี่ นี่นะคะที่เขากระตุ้นมา กระตุ้นมาแล้ว นี่มันก็จะไหลแบบนี้ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูเขาบอกว่าน่าจะไม่สุดแถวสุดท้ายเพราะว่ามัน มัน ไฟไหม้ ไฟไหม้มันก็จะ ตายบ้างเป็นต้นเล็กเกิดมาใหม่ แต่มันยังกรีดไม่ได้ไง ต้นต้นเล็กที่ เกิดขึ้นมาใหม่ ช่วงช่วงเอ่อหน้าแล้งปีหลายปีผ่านมาแล้ว จำไม่ได้ มันไฟไหม้มันเกิดไฟไหม้ ที่ถ่ายให้ดูน่าจะเป็นรอบก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่เดี๋ยว นี่มันก็จะเป็น ไฟไหม้เหลือแต่ตอแบบนี้ นี่ไฟไหม้ นี่แล้วมันก็ตายลงเรื่อยๆนี่แบบนี้มันก็คือกรีดไม่ได้ ถ้ากรีดปุ๊บไม่รู้มัน จะเอาน้ำยางมาจากตรงไหนเพราะมันตายแล้วครึ่งหนึ่งไง นี่แบบนี้หลักฐานมันยังมีชัดเจนดูทุกคนไฟไหม้ เนี่ย มันยังเป็นแบบนี้เลย แล้วเนี่ยมันยังไม่ตายนะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งอ๋อแล้ว น้องแมนก็ก็กรีดครึ่งหนึ่ง หรือ หรืออาจจะยังไม่ได้กรีดอ่ะ ไม่รู้อ่ะน่าจะยังไม่ได้กรีดเลยแหละตั้งแต่ช่วงไฟไหม้ นี่มันก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้ว นี่มันก็ ถามว่าตายไหมมันไม่ตายนะ มันเหลือครึ่งหนึ่งแต่ปล่อยไว้ ให้มันรักษาตัวมันเองก่อนให้เปลือกมัน หายก่อน นี่มันก็เริ่ม แตกเนื้อเยื่อขึ้นมาแล้ว นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะไม่ได้กรีด นี่ ที่ แฟนของเอ่อแม่บ้านหน่อยเขา บอกว่าอาจจะกรีดมาถึงครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นนี่มันตาย มันไฟไหม้ มันไฟไหม้แล้วมันตายแบบนี้ นี่ ถ้าโชคดีหน่อยมันก็จะเกิดขึ้นมาแบบนี้ นี่ โอ้อันนี้ต้องคลายลวดออกก่อน ต้องต้องคลายลวดออก เพราะว่ามันยังไม่ตาย นี่ถ้าโชคดีหน่อยมันก็จะเกิดขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่ามันจะต้องบำรุงรักษา ให้มันโตไวๆให้มันทันพวกนี้ นี่ นี่ต้นนี้ ก็มีอีกประมาณสี่ สามสี่ต้นสี่ห้าต้นที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ ที่มันไฟไหม้แล้วมันเกิดขึ้นมาใหม่แบบนี้ อืม ที่มันไฟไหม้แล้วเกิดขึ้นมาใหม่แบบนี้ นี่แล้วก็ มีต้นนี้ที่มันครึ่งหนึ่งมันดึงไว้ไม่ได้มันก็เลย หักตรงที่ ไฟไหม้ นี่เขาก็กระตุ้น เขาจะ ธรรมดาสวนของน้าต่ายนะจะกระตุ้นสักสามมีด สวนของน้าต่ายจะกระตุ้นสามมีดแล้วก็กรีดกลางคืนเลย บังคับเลยไฟบังคับเลยทุกคน ของของน้าต่ายนะไม่ได้ อาจจะสวนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการกระตุ้นของเขามันเป็นยังไง ต่ายคือ กระตุ้นกลางวันสามมีดลวด แล้วก็เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีน้ำยางแล้วก็กระตุ้นกลางคืนเลย อันนี้น่าจะเป็นมีดที่สองแล้วมั้ง นี่อันนี้น่าจะเป็นมีดที่สองแล้วที่เขากระตุ้น นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็จะกรีด เป็นแถว เดียวกันเลยนี่ เขาก็ขยับหน้ายางเข้ามาอีกหน่อย จากครึ่งต้นเขาก็ขยับเข้ามา อีกประมาณหนึ่ง นี่เห็นไหม ขนาดกระตุ้นกลางวันเพราะว่าน้ำยางต้นยางมันถูกพักมาประมาณ จำไม่ได้นะประมาณสองเดือน ประมาณนี้แหละ มันก็จะออกดีหน่อยเพราะว่ายางสวนสวนของป้า แต่ก่อนนะแต่ก่อนป้ากับลุงกิจเขาจะไม่ใช้สารเร่งสารกระตุ้น ป้ายหน้ายางเหมือนของน้าต่ายนะ จะมีมาทาหน้ายางเฉพาะตอนที่น้องแมนกรีด น้องแมนกรีดเขาจะใช้ นี่ แต่ว่าไม่รู้ว่า ตอน เขากรีดเนี่ยเขาจะใช้ไหม มันก็ต้องใช้เลยเนาะ เออไม่มีไม่มีถ้วยเหรอตัวนี้ ต้องหาถ้วยมาใส่นะนี่น้ำยาง เออ น่าจะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวมันก็คงจะหยุดไหลเพราะว่ามันเป็นยางกระตุ้น
ไหลไม่นานมันไหลไม่นานหรอก
อืมมันเป็นยางกระตุ้น อืม เขาก็จะเก็บ เก็บถ้วยไปเรื่อยๆเวียนกันไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้เพราะว่าเริ่ม เข้าสู่ฤดูกาลหาถ้วยก่อน <laughs> เข้าสู่ฤดูกาลหาถ้วยก่อนเพราะว่า เขาพักนานไงเราไม่รู้ว่า ถ้วยมันอยู่ตรงไหนบ้าง อืม ก็มีดเป็นตะคมดีใช่ปะ
คมอยู่หันว่าอยากเขากันเลย
เยอะมันก็ขูดมาหลายต้นแล้วเนาะเปิดแข็ง
เราก็อยู่วันนั้นละ
อืม
ป่วยไปพ้นแล้ว
มีด ตาเพื่อเหลือนี่นะ
ตองเก้า
โอ้ใส่
นัด
ค่อยใส่ตองเพราะว่าตองเก้านี่ละมั้ง
ตองเก้าตองหาเรา
อืม
นักอยู่นะ
อืม
สองห้าพอดีสองห้าก็เยอะเบา
อืม
ขีดและ
นี่
เหินไปล่องๆไป
นี่แวบนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ป้าน่าจะได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งสองรอบก่อน ว่ามันกินเบิดละบ่ปุ๋ยนี่ใส่โดนเติบละ
ต้องใส่แน่ๆใบไม่มี
เออ ใบไม่มีแล้ว
ต้องได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบ ก่อนฝนจะหมด
ใช่ ก็ถ่ายทำให้ดูประมาณนี้นะทุกคนไปก่อนยุงเยอะ เขามัดยากันยุงเราไม่ได้มัดทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย